สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก้อยมาชวนทำโคชูจังนะคะ เป็นเมนูต่อยอดมิโซะอีกหนึ่งเมนูนะคะ โคชูจังคืออะไร โคชูจังคือน้ำพริกตั้งต้นของประเทศเกาหลีนะคะ ที่ใช้น้ำพริกตัวนี้ปรุงอาหารได้หลากหลาย ถ้าเปรียบเทียบกับน้ำพริกของไทย พี่ก้อยขอเปรียบเทียบเขากับน้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาบ้านเราสามารถนำมาทานได้เลย หรือนำไปปรุงอาหารเพิ่มเติม เป็นเมนูแตกยอดได้อีกหลากหลาย เช่นเดียวกับโคชูจังเลยค่ะ โคชูจังจะสามารถทานแบบนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปปรุงเพิ่มก็ได้นะคะ โคชูจังในบ้านเรามีหลากหลายยี่ห้อมากนะคะ และทำไมเราต้องทำเอง ก็ถ้าเราซื้อเขาทานเนี่ย เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงวัตถุเจือปนอาหารได้เลยนะคะ ยังไงเขาก็ต้องใส่มาให้เราทานอยู่แล้ว และวิธีการทำโคชูจังไม่ได้ยากเลยค่ะ ถ้าเรารู้จักส่วนผสมและวิธีการทำง่ายมากค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ แน่นอนเราต่อยอดซอสมิโซะก็ต้องมีซอสมิโซะถูกไหมคะ มีพริก พริกนี่เราจะเลือกใช้เป็นพริกเกาหลี หรือพริกชี้ฟ้าแดงก็ได้นะคะ พี่ก้อยแนะนำให้ใช้พริกชี้ฟ้าแดงเพราะจะได้ไม่เสียดุลการค้าเนอะ สูตรที่ทำใช้พริกชี้ฟ้าแห้งมิโซะแบะแซน้ำตาลมะพร้าวและน้ำสะอาดดื่มได้ค่ะ พริกตากเองจะได้สีสวยนะคะ กว่าพริกที่เราซื้อมาจากตลาด เพราะว่าพริกแห้งที่ซื้อมาเนี่ยนะคะ จะมีสีเข้ม ยิ่งนานวันเก็บเก่าเนี่ย ยิ่งสียิ่งคล้ำค่ะ ก่อนใช้เราก็จะล้างทำความสะอาดและผึ่งลมให้แห้งนะคะ แล้วก็ตัดขั้ว อันนี้ที่ก้อยตากเองก็จะไม่ได้ตัดขั้วก่อน เพราะว่าป้องกันการเกิดเชื้อรานะคะ ถ้าเวลาเราล้างเนี่ยน้ำมันเข้าได้ถ้าเราตัดขั้วก่อน เราก็จะใช้กรรไกรผ่าดูนะคะ เช็คทุกเมล็ดนะคะว่าเขาไม่มีรา ถ้าเผื่อชอบเผ็ดก็ให้แค่เคาะเม็ดออก หรือถ้าคนที่ไม่ทานเผ็ดเลย หรือมีเด็กๆอยู่เนี่ยนะคะ ให้ขูดเมล็ดออกให้หมด แม้กระทั่งลกของพริกนะคะ ขูดออกให้หมดเลย ให้เหลือแต่เปลือกพริกเกลี้ยงๆนะคะ ก็จะได้แบบรสชาติไม่เผ็ดเลยนะคะ ได้แค่สีอย่างเดียว เอาที่เราชอบเลยค่ะ ว่าเราชอบแบบไหน เอารสชาติเอาให้ถูกใจบ้านเราทานค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราทานแบบไม่เผ็ดเลย มีเด็กอยู่ก็เอาแค่เปลือกของพริกนะคะ แต่ถ้าเราต้องการมีความเผ็ดบ้างเล็กน้อยก็แนะนำให้เคาะเมล็ดออกอย่างเดียวและก็ติดลกเอาไว้นะคะ ลกที่เมล็ดพริกเกาะค่ะ ให้เหลือไว้ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีความเผ็ดเหมือนกัน ส่วนใครที่ทานเผ็ดมากนะคะ ชอบรสจัดนิดนึง ก็แนะนำให้ใช้ทั้งเมล็ดเลยนะคะ แบบมีเม็ดอยู่อย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลย จริงๆถามพี่ว่ามันเผ็ดไหมก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ ส่วนพริกที่เราเคาะทิ้งเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ปรุงอาหารอย่างอื่นได้นะคะ อย่าเอาไปทิ้งนะเสียดายเนาะ เอามาใช้ตำกับกระเทียมผัดกะเพราได้นะคะ ตอนที่เตรียมพริกเนี่ยนะคะ พี่ก้อยแนะนำให้ผ่าดูทุกเมล็ดเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าด้านในเนี่ยอาจจะมีเชื้อราได้ต้องเช็คดูให้ดีเลยนะคะ แล้วก็ตามความชอบของเราว่าเอาเผ็ดมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เสร็จแล้วชั่งน้ำหนักค่ะ ให้ได้ตามสูตรนะคะ เสร็จแล้วเตรียมน้ำดื่ม สะอาดพร้อมทานเนี่ย ตัดพริกใส่ลงไปค่ะ ตัดลงไปให้หมดเลยนะคะ เราจะแช่เขาให้เขานุ่ม เพื่อที่เวลานำไปปั่นเนี่ย เขาจะได้ปั่นได้ง่าย เครื่องปั่นเราจะได้ไม่ทำงานหนักมากเกินไปนะคะ ปริมาณน้ำที่ใช้ในการแช่พริกเนี่ย ถ้าใครอยากให้พริกนุ่มเร็ว ให้ใช้น้ำร้อนนะคะ ปริมาณน้ำไม่ได้มีมาก ก็แนะนำให้คนๆกดๆเขา พักประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ย เราก็หมั่นมาคนเขาเรื่อยๆนะคะ เขาจะได้ดูดน้ำ แล้วก็นุ่มทั่วถึงดี ทุกๆชิ้นนะคะ ตอนนี้เรายังเห็นน้ำเยอะอยู่นะ เดี๋ยวพอเขาดูดน้ำนิ่มดีแล้วเนี่ย น้ำจะเหลือนิดเดียวเลยค่ะ นี่นะคะ นุ่มดีแล้ว น้ำเหลือน้อยมากเลยนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปได้เลย ส่วนผสมต่อไปที่เราจะใส่ลงไปก็คือแบะแซ แบะแซถ้าใครหาแบบขุ่นได้นะคะ อันนั้นเขาจะทำจากข้าวสาลีเนาะ จะดีมากเลย เราก็จะเตรียมน้ำไว้นะคะ เพื่อเวลาที่เรา ใส่แบะแซแล้วเนี่ย แบะแซจะได้ไม่ติดมือหรือติดช้อน ติดภาชนะให้เลอะเทอะนะคะ น้ำจะช่วย ทำให้แบะแซ หลุดออกมาได้ง่ายโดยไม่เลอะเทอะค่ะ ก็เวลาเราจะเด็ดเอานิ้วแตะน้ำ เด็ดได้เลยค่ะ แบะแซก็จะไม่ติดนิ้วเนาะ ไม่เลอะเทอะ จริงๆถ้าใช้แบบขุ่นได้อะค่ะ แนะนำให้ใช้แบบขุ่นนะคะ อันนั้นเขาจะทำจากข้าวสาลีนะคะ พี่หาไม่ได้เลยต้องใช้แบบใส แบบใสนี่คือทำจากมันสำปะหลัง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ เมื่อส่วนผสมพร้อมแล้วเราก็จะ คนคนคน บี้บี้บี้น้ำตาลปี๊บให้น้ำตาลปี๊บละลายและแบะแซละลายดีนะคะ ไม่เป็นก้อนนะ ใช้พลังหน่อยค่ะ เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้วนะคะ ไม่มีส่วนผสมเป็นก้อนแล้วเนาะ เราก็จะนำใส่โถปั่นเลยค่ะ ตอนเราใส่ ส่วนผสมในการปั่นตอนนี้นะคะ เราจะยังไม่ใส่มิโซะเนาะ เนื่องจากมิโซะเนี่ยเป็น อาหารโปรไบโอติกนะคะ เขาจะมีจุลินทรีย์ชนิดดีเนี่ยอยู่มากมายเลยนะคะ เพื่อที่จะช่วย ให้ลำไส้ของเราเนี่ย ดูดซึมได้ดีนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของโปรไบโอติกไว้ที่ก้อยจะมาแนะนำให้ที่หลังนะคะ เอ่อถ้าเขาจะตายจุลินทรีย์ดีๆเนี่ย เขาจะตายต่อเมื่อโดนความร้อน เราเลยจะไม่ใส่มิโซะลงไปนะคะ เราก็จะปั่นตัวพริกเนี่ย ให้ เนียนดีแล้วก็จะนำไปผัดให้แห้งก่อนนะคะ ถึงจะมาใส่มิโซะที่หลังเนาะ เพราะว่าอยากได้จุลินทรีย์ดีๆที่อยู่ในมิโซะเนี่ย จะได้ช่วยทำให้ระบบลำไส้เราดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนียนดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ ใส่อ่าง เดิม อ่างผสมเดิม เห็นไหมคะ ทำง่ายทั้งง่ายแล้วก็ไม่ต้องล้างอะไรเยอะแยะ ใช้วนใช้อยู่แค่นี้ค่ะ กวาดออกมาให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดกันค่ะ นำตั้งเตา เปิดไฟอ่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำเขางวด แล้วก็ส่วนผสมข้นหนืดขึ้นนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็คือเขาจะเหลวแบบนี้นะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ใช้ไฟอ่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเนี่ย ก้นเขาจะไหม้ได้นะคะ แล้วก็หมั่นคนอยู่เสมอ ยิ่งเฉพาะ เนี่ยเขาเริ่มงวดขึ้นงวดขึ้นเนี่ยนะคะ ยิ่งต้องคนเร็วๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ได้นะคะ เราก็จะผัดไปเห็นไหมคะ สีเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอเขาใกล้งวดดีแล้วเนี่ย สีเขาก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นจากตอนแรกสีอ่อน ตอนนี้เริ่มงวดดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะดับไฟนะคะ จะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นตัวเองนะคะ ให้เขาเย็นเอง หรือว่าจะนำไปหล่อน้ำก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เราจะได้ทำงานได้เลยทันทีโดยไม่ต้องรอนะคะ เนี่ยปิดไฟเลยค่ะ งวดแล้ว เนี่ยค่ะ เราก็จะมาหล่อน้ำเย็น เพื่อเขาจะได้เย็นตัวเร็วนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครมีเวลารอได้ก็ตั้งทิ้งไว้ค่ะ อันนี้พี่ก้อยคนจนเย็นเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอาน้ำที่หล่อเนี่ยออกนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้เราจะมาชั่งมิโซะได้แล้วค่ะ เพราะเขาเย็นตัวแล้ว เราก็จะใส่ปริมาณมิโซะตามสูตรเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้ พริกที่เราผัดไว้เนี่ยคือเขาเย็นตัวยังไงมิโซะที่มีจุลินทรีย์ดีๆสำหรับลำไส้เราเนี่ย ก็ ยังมีคงมีจุลินทรีย์ดีๆอยู่เยอะเหมือนเดิม แต่เนื้อเขาก็จะไม่เนียนเนื่องจากมิโซะไม่เนียนนะคะ เราก็จะนำกลับมาปั่นอีกรอบนึงให้เนื้อเนียน ตอนนี้ค่ะ ปั่นรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว เราก็จะแพ็กเกจใส่กระปุก ไว้ทาน กับ พวกปิ้งย่าง แล้วก็สามารถทานแบบนี้ได้เลยนะคะ จุลินทรีย์ดีๆก็จะได้เข้าไปอยู่ในลำไส้เราด้วยนะคะ ทำให้ระบบการดูดซึมในลำไส้เราเนี่ยดีขึ้น ตอนปั่นรอบสุดท้ายเนี่ยนะคะ ให้หมั่นเปิดฝา คนส่วนผสมเนี่ยให้เขาเข้ากันดีนะคะ เขาจะได้ปั่นได้อย่างทั่วถึงเนาะ ไม่ใช่ด้านล่างละเอียด ด้านบนนี้ยังหยาบอยู่เลยนะคะ พยายามเปิดโถมากวาดส่วนผสมข้างอ่างที่ กระเด็นขึ้นมาหรือที่ฝาเนี่ยค่ะลงไป พี่ก้อยก็จะกวาดอยู่ประมาณสองรอบได้นะคะ แล้วก็ปั่น ยิ่งปั่นนานเนื้อเขายิ่งเนียน พอยิ่งเนียนเนื้อเขาก็จะยิ่งเหนียว เดี๋ยวถ้าปั่นรอบนี้เนื้อเนียนดีแล้วเราก็จะ ตัก เก็บใส่กระปุกที่มีฝาปิดสนิทนะคะนำเข้าตู้เย็น ไว้รับประทานแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ทานแบบนี้ กับพวกปิ้งย่างได้เลย เนี่ยค่ะ เนื้อเนียนดีแล้วนะคะ เช็คดูที่ฝาเช็คดู ที่ในโถ ถ้าเนียนดีแล้วก็ ตักใส่กระปุกได้เลยค่ะ เลือกกระปุกที่มีฝาปิดสนิทนะคะ เพื่อที่จะ กลิ่นเขาจะได้ไม่เข้ามานะคะ อ่ามาเทียบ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  เทียบกับต้นตำรับหน่อยค่ะ ว่าเออโอเค เนื้อเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะเขาเนียนแต่สีเขาจะเข้มกว่าเนื่องจากเขาใช้พริกแห้งเนาะ พี่ก็ใช้พริกที่ตากเองมันก็ยังสดใหม่สีก็เลยจะออกสีส้มมากกว่าสีแดงเข้ม ตักใส่กระปุกไว้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะนำมาทำเมนูต่อยอดนะคะ หมูผัดโคชูจัง กิมจินะ รสชาติของเขานะคะก็จะออกเค็ม เผ็ด เผ็ดน้อยอะค่ะไม่ได้เผ็ดมากถึงขนาดเราใช้พริกทั้งเมล็ดแล้วก็ยังเผ็ดน้อยนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของมิโซะนะคะเพียงเท่านี้เราก็จะมีโคชูจัง homemade ไว้ใช้แล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อยอดเมนูโคชูจังนะคะ อย่า กดติดตามห้องช่องเรียนเมนูหมูหมูให้เขาด้วยนะตัวเอง นะ please นะนะนะ ออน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 ทำตาปิดปิดกระพริบกระพริบ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อยอดเมนูโคชูจังค่ะสวัสดีค่ะ